ไหน
รถนั้น
วันนี้วันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ขึ้นรถนั้นใช่ไหมโอเค
นั่งข้างหลังไหม ขึ้นไหมไอริน
ได้แล้ว
ข้างหลังไอริน
สงสารนะเรา ร้อนนะ
โอ้โห
Eh, nak jual lantai. Lepas tu nak dakwah ya. Bukan lubang dia sikit tanah tu.
เราเป็นห่วงเรา
ด้านหลัง เออ ตั้งแต่เตรียมของแล้วก็ไปถึงนู้นไง ก็เหมือนไปเที่ยวสวนสนามนั้นคือเข้าดูยังเนี่ย
ใบลิ้นลูกเรียกคุณครู
ไหนปู
เรียกคุณครู
ไหนมองกล้องหน่อย
ทำข้าวให้
ไอเลน ไอเลน ไอเลน
อย่าเป็นบ้านะ เดี๋ยวท่านั้นใช่ไหม มันห่าง ใช่เดี๋ยวทำหาง ป๊าป๊าทำหางนางเงือกให้ลินหน่อยให้เป็น
หางอะไรนะ
ทำให้
หางนางเงือกเหรอ
โอเคยังไงนะหญิงนะ โอเค โอเคเดี๋ยวก็ขอดูตรงนี้นะ เดี๋ยวนะหญิง นี่เป็นนางเงือกนะ นางเงือกอย่าทำแบบไหนโอเค โอเคทำมือก่อนนะ น้องหญิงไม่ได้แค่ทีนี้ น้องหญิงอยู่แบบเมื่อกี้เราอยู่แบบเมื่อกี้แหละ นี่นะเราก็กำลังจมเข้าแล้ว
ออกมาแล้ว
ไม่ต้องใส่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเพื่อนเรามาเดี๋ยวนี่คือที่นอนของน้องหญิงนะ เดี๋ยวก็ทำให้นะเฮ้ที่นอนของน้องนะ
ออกมาแล้ว
อันนี้คือลูกนะลูกชอบนอนตรงนี้มากกว่าโอเคนี่คือที่นอนนี่ก็คือแม่นะน้อง น้องหญิงพอเราไปเล่นตรงอื่นก็เลย พอเราไปล้างมือก่อนนะ เดี๋ยวนี่นี่สีเขียวเดี๋ยวห้ามตกน้ำอยู่แล้วเพราะเราเป็นน้ำลึกนะน้องหญิง อะไรก็ไม่รู้เห็นไหมเห็นไหม